สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะสวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ แฟนคลับแม่บัวน้ำเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่งมาเบิงคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นเข้ามาในใต้คลิปแม่บัวนะคะเนาะแม่บัวก็ดีเอิกดีใจหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเป็นจำนวนมากนะคะมื้อนี้เขาก็มีข่าวดีหลายเรื่องหลายราวค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องแรกก็ต้องแสดงความยินดีกับคายอ้อที่พุ่งสู่ ห้าสิบ ล้านแล้วนะคะ เป็นภาพยนตร์อีสานเรื่องแรกของเฮาเนาะค่ะพี่น้องที่เฮาตั้งอกตั้งใจเชียร์เพิ่นแล้วก็เบิ่งตั้งแต่มือเปิด ปฐมฤกษ์เลยค่ะ ติดตามมาตลอดเชียร์มาตลอดลุ้นมาตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ จนมาเป็นภาพยนตร์จนว่าก้าวเข้าห้าสิบล้านภายในไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่วันวันที่ห้าวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะที่แม่บัวนางบอกกับพี่น้องก็คือ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ เราจะได้มา เว้าเรื่องเพลงอีก เพลงกระดังพี่น้องคะ หนังกระดังเพลงกระดังดีใจด้วยนะคะ วันนี้เมื่อคืนนี้บอสโจโพสต์ออกมาแล้วประมาณตีสามกว่าพี่น้อง โพสต์ออกมาประมาณตีสามกว่านี่เพิ่นติดหนึ่งในมาแรงแล้วนะคะ ติดหนึ่งในมาแรงเจ้าแม่แล้วค่ะ น้องอุ๋งอิงเป็นเจ้าแม่หนึ่งในมาแรงแล้วนะคะ เวลาประมาณตีสามกว่าพี่น้อง แสดงว่าบอสโจนี่เพิ่นสิบ่หลับบ่นอนอีหลีค่ะ มื้อก่อนนั่นกับตีสี่ก็ยังเห็นโพสต์อยู่กับ น้องๆทีมงาน แสดงนักแสดงคายอ้อน้องบิ๊กแล้วก็น้องดิวนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ตีสามกลัวพ่อโจมาโพสต์ว่า คายอ้อติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตบมือ ดีใจน้ำลูกสาวน้ำเนาะค่ะเนาะดีใจกับลูกสาว ดีใจกับ ทีมที่สร้าง ดีใจกับอาจารย์นักแต่งเพลง เพราะว่ามือเปิดค่ายอ้อแม่บัวก็มีโอกาสได้พ้อกับอาจารย์ตั้มเนาะค่ะเนาะ ก็ได้แสดงความยินดี กับอาจารย์ตั้มไปแล้ว แล้วก็ คิดว่ายังไง ร้อยล้านวิวก็ต้องมาเนาะพี่น้องคะ ฟังมวล ฟังกินใจแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกวงจะต้องเอาเข้าไปแสดงประมาณเป็นเพลงเปิด รถแห่ผู้ใดเสียออกไป cover เนี่ยเขาก็มาคอยติดตามค่ะพี่น้องแต่ว่า สำหรับน้องอุ๋งอิงนี้ตั้งแต่ เพลงแรกถึง เพลงปัจจุบันนี่ก็ ติดหนึ่งในมาแรงตลอดนะคะ เป็นอย่างที่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่านักร้องทุกคนจะทำได้ ไม่ใช่ว่า ขนาดนักร้องดังๆหลายๆคน ก็ยังบ่มีเพลงติดมาแรงนี่พี่น้องเพิ่นก็ไปเรื่อยๆของเพิ่นค่ะ แต่ว่า สำหรับลูกสาวเฮานี่น้องอุ่งอิ๋งนี่เพิ่นเป็นอะไรที่พิเศษ พิเศษหยังติ หนังกระดังละครกระเอ้ยหนังกระดัง เพลงกระดัง เพลงเพชรชาวดินนี่ ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งภาพยนตร์แล้ว แม่บัวเชื่อว่า ทุกคนต้องอยากฟังเพลงต่อให้จบ แล้วก็ต้องมาฟังต่อใน YouTube ช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เขามาฟังให้จบในช่อง YouTube ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ฟังจบใน ในในในรอบเดียว ก็ต้องวนฟังเพราะว่าในเพลงเพิ่นนี่มีหลากหลายแล้วก็ม่วนเสียงอีหลาศาสตร์อีหลาสิเป็นคนเสียงศาสตร์ถ่วมดนตรีถ่วมไม้มาตลอดคนผู้น้อยๆเสียงศาสตร์เสียงใหญ่เสียงสูงมาตลอดนะคะ เป็นคนที่ร้องเพลง ไม่ได้เพราะ ที่สุด แต่ว่าน่าฟังที่สุดสำหรับเรา แล้วก็เป็นเพลงเป็นเพลงที่ พ่อร้องขึ้นพ่อฮ้องขึ้นนี่ม่วน ม่วนม่วนน่าฟังแล้วก็เฮ็ดให้อยากหันหันหลังเบิงค่ะพี่น้องคะ แม่บัวไปดูหน้าเวที ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยไปเบิงแม่บัวอยากเชิญชวนให้ไปดูหน้าเวทีนะคะ เปิดฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหกแปดหกเก้านี้น่าจะเป็นเพลงโชว์เพลงใหญ่ เป็นเพลงเอกเลยสำหรับเพชรชาวดินของอีหลาเนาะเฮาสิได้ไปฟังสดๆ น้องอุ่งอิ๋งเพชรบ้านแพนนี้เวลาไปฟังเสียงสดพี่น้องคะ มันสิสีศาสตร์สีมวล ต้องพิสูจน์แม่บัวเว้าพันสิบ่เชื่อ ทุกคนต้องไปพิสูจน์กันค่ะพี่น้องคะ หนังก็ดัง เพลงก็ดังมาแล้ว แล้วก็ ติดหนึ่งในมาแรงแล้ว แล้วก็ลุ้นภาพยนตร์ให้ เกินร้อย เกินร้อย เกินหลักร้อยขึ้นไป เพราะมีหลายคนที่จะเสีย <laughs> เสียในสิ่งที่พูดไว้ แม่บัวว่าสำหรับโดยคนแรกก็คือพ่อนนท์ค่ะ พ่อนนท์นี่ต้อง ก็มีคอมเมนต์หลายๆคนแล้วก็มีอินฟูหลายๆคนเพิ่นบอกว่าพ่อนนท์นี่ต้องหา ต้องหาวัดแล้ว หาวัดหยังพ่อนนท์ต้องจองวัดบ่แม่นจองวัดหยังในพี่น้องค่ะพ่อนนท์นี่ต้องจองวัดเพื่อที่ ไปบวชและแม่บีก็ต้องไปซื้อกองบวชค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เฮาแฟนเพลงแฟนคลับนี่ เตรียมตัวให้ว่างว่าพ่อพ่อนนท์จะมีเวลาว่างบวชวันไหนเฮาสิได้ไปร่วมงานบวชกันเนาะพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่ ปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็ถ้าสองร้อยล้านวิสองร้อยล้านขึ้นไปยอดรายได้สองร้อยล้านขึ้นไป พ่อเล่เต้นมังกรก็บอกออกมาแล้วว่าให้น้องอุ่งอิ๋งไปเลือกเลย น้องอุ่งอิ๋งจะเอาคันไหนรถในเต็นท์พ่อ เลือกได้เลย นะคะซี่เอาเลยว่าสิเอาคันใดค่ะ พี่น้องคะสำหรับตอนนี้กะน้องอุ่งอิ๋งกับน้องแหววแซงกันมาแล้วค่ะ พี่น้องคะเอี่ยกันเอี่ยกระดังทางหนังน้องกระดังทางเพลง ผู้ลางคนพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็ว่าสองอ สองออของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ส่งเสริม แล้วก็ฮัก แล้วก็ ดังไปน้ำกันค่ะ ดังคู่กันเลยพี่กับน้องนะคะ เป็นอย่างที่พ่อพ่อแม่แม่เฮากะเบิ่งกะ เบิ่งแล้วผู้ใดได้เบิ่งหนังแล้ว มีความรู้สึกจังใดก็เข้ามาคอมเมนต์บอกแม่บัวแน่ และแม่บัวก็มีคอมเมนต์หนึ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกแล้วก็ขอบคุณที่เพิ่นเข้ามาทักทายมาคอมเมนต์เนาะเพิ่นบอกว่า ยาไอยายอายุแปดสิบสามปี ประท้วงหลานโดยการไม่กินข้าว เพื่อที่จะให้หลานพาไปดูคายอ้อพี่น้องคะถ้าแม่บัวบ่ได้เห็นกับตาอยู่ในช่องเจ้าของบ่ได้อ่านกับตากะสิ คิดว่าแมนบอแต่นี่แม่บัวเห็นแล้วว่า เพิ่นอันลงมาในใต้คลิปเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อจากคุณยายนั่น เฮาอ่านแล้วเฮาก็ปลื้มปลื้มที่เพิ่นมาเว้าสู่เฮาฟังแล้วก็ปลื้มที่แฟนคลับอีหลาน่ะมีทุกทุกวัยค่ะ ทุกช่วงทุกวัยแปดสิบเจ็ดสิบขึ้นไปจากบางคนไม่เคยเข้าโรงภาพยนตร์เลย เพราะว่าสมัยก่อนบ้านเฮาก็สิมีแต่หนังกลางแปลงเนาะพี่น้องคะรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาก็สิมีหนังกลางแปลงยังไม่ค่อยมี โรงภาพยนตร์เนาะมันก็ไกลมันก็เป็นตัวเมืองต่างจังหวัดตจวอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นอีหยังที่ หลากหลายแล้วก็เป็นอย่างที่ปลื้มปิมแล้วก็มื้อวานนี้ที่อยู่โรง โรงภาพยนตร์ที่จังหวัดมหาสารคาม ก็ปลื้มมากที่พ่อโจ มันจะเป็นคลิปที่พ่อโจพยุง เพิ่นเพิ่นเป็นผู้ป่วยแล้วก็แข้งขาไม่ค่อยดีนะคะพ่อโจก็พยุงขึ้นมา นั่งรถเข็นมาดูด้วยค่ะ เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิง ติดตามน้องมา เห็นแล้วก็ดีอกดีใจค่ะ แล้วก็มีหลายๆ คนที่นั่งรถเข็นมาดูหนังนะคะ ดูภาพยนตร์คายอ้อ ก็เป็นอีหยังที่ดีเอิกดีใจแล้วก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี้ ดังปังทั้งในและนอกประเทศค่ะเฮาก็มาสิมาติดตามเบิงว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงวันนี้จะไปพบปะพี่น้องฝั่งซ้ายสปปลาวนะคะ เราจะมาเดี๋ยวแม่บัวสิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นจังใดเนาะกับติดตามคลิปฟังคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกะเบิงเห็นคลิปแม่บัวกะถ้าแวะทักเข้ามาติดตามแวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจแม่บัวได้เด้อค่ะ เด้อชัยเดอะบัว JO ทู Official สวัสดีจ้า